สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2563 โดยใช้ผู้บังคับเชลซีครับรันข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับวันนี้ พรีวิวศึกวิเคราะห์ฟุตบอลนัดชิง FA ครับคู่ระหว่างอาร์เซนอลพบกับเชลซีคืนนี้ วันนี้นะผมจะเป็นการถ่ายทอดสดนะฮะทางช่อง Being Sport 1 นะครับผมจะเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลและก็เชลซีนะฮะจะแข่งขันกันในศึก FA ครับนัดชิงชนะเลิศในวันนี้เวลา 23:30 น.เป็นต้นไปครับจะแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์นะฮะสนามกลางนั่นเอง เราดูผลงาน5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันก่อนดีกว่าครับเริ่มทางฝั่งอาร์เซนอลกันก่อนก็แล้วกันนะฮะ วันที่ 7 กรกฎาคมเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ไป 1-1 วันที่ 12 กรกฎาคมแพ้สเปอร์ไป 2-1 วันที่ 15 กรกฎาคมชนะ Liverpool ไป 2-1 วันที่ 18 กรกฎาคมชนะแมนซิตี้ไป 2-0 วันที่ 11 กรกฎาคมแพ้แอสตันวิลล่าไป 1-0 และวันที่ 26 กรกฎาคมนะฮะชนะวัตฟอร์ดไป 3-2 ส่วนทางฝั่งเชลซีนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ วันที่ 7 กรกฎาคมชนะคริสตัลพาเลซไป 2-3 วันที่ 11 กรกฎาคมแพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 3-0 วันที่ 14 กรกฎาคมชนะนอริชซิตี้ไป 1-0 วันที่ 19 กรกฎาคมชนะ Manchester United ไป 1-3 วันที่ 12 กรกฎาคมแพ้ Liverpool ไป 5-3 และวันที่ 26 กรกฎาคมนะฮะก็ชนะทางวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไป 2-0 ครับโดยสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะฮะก็เชลซีชนะ 3 ครั้งเสมอ 1 ครั้งส่วนอาร์เซนอลนั้นชนะแค่ 1 ครั้งเท่านั้น เราดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับ ทางฝั่งอาร์เซนอลนะผมมิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลพาทีมเข้าชิงหลังพลิกชนะแมนซิตี้ไป 2-0 ในรอบตัดเชือกก่อนจะเชือดวัตฟอร์ดไป 3-2 ในเกมลีกนัดสุดท้ายเป็นชัยชนะนัดที่ 3 ในรอบ 5 เกมของพวกเขาโดยความพร้อมในเกมนี้อาร์เตต้าจะได้เอ็กเตอร์เบเยรินที่ถูกพักไว้ในเกมล่าสุดเพราะมีอาการเจ็บน่องรบกวนนะฮะกลับมาเสริมตามปกติได้แล้วขณะที่แบรนด์เบรโนประตูตัวจริงที่เจ็บเข่าตั้งแต่ปลายเดือนก่อนล่าสุดกลับมาซ้อมได้แล้วยังไม่น่าจะฟิตเต็ม 100% เต็มที่ก็คงจะเป็นตัวสำรองไปก่อนในเกมนี้ ส่วนในรายของชโดคราฟมุตาฟี่คารัมแซมเบอร์ปาโบมาริและก็การาเบียลมาติเนรีที่เลี่ยงอยู่ก่อนนั้นยังชวดเหมือนเดิมในเกมนี้ ส่วนทางดานี่เซเบยอสกองกลางของพรีเมียร์ลีกที่ยืมตัวมา มีโอกาสที่จะต่อสัญญาไปอีกหนึ่งฤดูกาลนะฮะหลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ โดยงานนี้ช่วยทีมไปแล้วนะผม 2 ประตูจากทั้งหมด 36 นัดที่ลงเล่น โดยเกมสำคัญที่ยิงได้ก็คือเกมที่ FA คัพรอบก่อนรองชนะเลิศ เมื่อทางเซบายอสเป็นคนยิงประตูให้กับอาร์เซนอลพลิกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแบบหวุดหวิดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั่นเอง สุขภาพความพร้อมของทางฝั่ง chelsea นะฮะ โดยงานนี้ผู้จัดการแฟรงค์ แลมพาร์ดกุนซือของ chelsea พาทีมเข้าชิงหลังถล่มแมนยูไป 3-1 ก่อนชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไป 2-0 ในเกมเล็กนัดปิดซีซั่นนี้เป็นชัยชนะนัดที่ 3 ในรอบ 5 เกมของพวกเขา โดยความพร้อมในเกมนี้แลมพาร์ดต้องลุ้นความฟิตของทางวินเรียน ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบมากสักเท่าไหร่นัก จนพลาดเกมปิดซีซั่นแต่ในรายของเอ็นโกโลกองเต้นะครับที่ยังไม่หายเจ็บเอ็นหลังหัวเข่านั้น ก็น่าจะชวดเหมือนเดิมนั่นเอง ส่วนคนเฝ้าเสาในเกมนี้ก็น่าจะเป็นวินรี่กับบาเยโลประตูชาวเจนไตมือ 2 ที่ได้โอกาสในถ้วยนี้ขึ้นมาตลอดตั้งแต่รอบ 8 ทีมเป็นต้นมาเหมือนเดิมครับ ส่วนรายชื่อ 11 นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้นะฮะ ทางฝั่งอาร์เซนอลจะใช้ระบบ 3-4-2-1 ก็ได้แก่ เอมิเลียโน มาร์ติเนส รอฟ โฮลดิ้ง ดาวิด บรุย ดิแคน เชียนี่ เอ็กเตอร์ เบเยริน แดนนี่ เซบายอส กรานิต ชาคา บูคาโย ซาก้า นิโคลา เปเป้ พีแอร์ เอมริก โอบามิยอง และก็อเล็กชอง ลากาเซตนะฮะ ส่วนว่าฝั่ง chelsea จะใช้ระบบ 4-3-3 ก็ได้แก่ วินรี กาบาเยโร เซซ่า อัสริกัวตา อันโตนิโอ บริติเกอร์ อันเดส คริสเตนเซน มาร์กอส อารอนโซ จอร์จินโย มาเตโอ โควาซิส เมสัน เมาส์ คารัม ฮัสซัน โอดอย โอริเยชิลู และก็เจ้าหนูกัปตันอเมริกา คริสเตียน พูลิซิส นั่นเอง โดยเกมนัดชิงชนะเลิศเป็นการดวลกันของ 2 ทีมจากกรุงลอนดอนนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน chelsea ผลงานถือว่าพอใจเป็นอย่างมากเลยนะผม พวกเขาชนะถึง 3 เกมจาก 4 เกมหลังสุด มีแพ้แค่หนเดียวเท่านั้น และเป็นการแพ้ทีมแชมป์ Liverpool เท่านั้นนะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงอาร์เซนอลผลงานเหมือนกันแบบทุกอย่าง ชนะ 3 จาก 4 เกมหลังสุด แพ้แค่หนเดียวกับทีมหนีตกชั้นอย่างวินรา คู่นี้เจอกันมาในลีก 2 เกม chelsea ไม่แพ้ชนะ 1 เสมอ 1 และยิงกันรวมถึง 7 ประตูกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ผลสกอร์ที่แอดมินคาดว่านะผมจะเจอกันนะผมในวันนี้ ก็ทาง chelsea นะฮะจะเสมอกับอาร์เซนอลไปได้ 1-1 และดวลจุดโทษกันนั่นเองครับ เพื่อเอาความมันต้องยื้อเวลาไว้สักหน่อยนะฮะผมว่างานนี้ แล้วท่านผู้ชมคิดเห็นว่าอย่างไรนะผมก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะฮะที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ เกปา กองเต้สำรองคาดการณ์11ตัวจริง chelsea ฟัดอาร์เซนอลในศึก FA คัพรอบชิงชนะเลิศ โดยถึงแม้ว่าสิงห์บลู chelsea ยังคงอยู่บนเส้นทางลุ้นแชมป์ในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ แต่ก็ยังเป็นที่รู้ๆกันอยู่ว่าโอกาสที่พวกเขาจะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองนั้น มีเหลือน้อยเต็มทีแล้ว ดังนั้นผู้จัดการแฟรงค์ แลมพาร์ดนะฮะและก็ลูกทีมคงจะใส่เต็มร้อยอย่างแน่นอนสำหรับเกมรอบชิงชนะเลิศ FA คัพที่ต้องดวลกับอาร์เซนอล ณสังเวียนแข้งเวมบลีย์สเตเดียมค่ำคืนนี้ และนี่คือโฉมหน้า 11 ผู้เล่นของทาง chelsea ที่คาดกันว่าน่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง โดยอ้างอิงจากทาง Evening Standard สื่อของอังกฤษนะฮะที่ระบบ 3-4-3 นั่นเอง โดยงานนี้จะใช้ผู้รักษาประตูจะเป็นวินรีกับบาเยโล โดยลำพาและผมยังไม่มีการตัดสินใจเรื่องตำแหน่งนายทวารคนนี้ แต่คาดกันว่าตัวสำรองอย่างกาบาเยโรนั้นน่าจะได้โอกาสก่อนเกปาสปรากานายประตูมือหนึ่งที่ลัม เริ่มหมดความไว้วางใจซะแล้ว ต่อมาแนวรับก็จะเป็นเซซ่า อัสริกัวตา เคิร์ตซูมา อันโตนิโอ ริดิเกอร์ แนวรับ 3 ตัวนี้ไม่น่าจะหนีพ้นอัสริกัวตา ซูมา และก็ริดิเกอร์แน่นอนนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นชุดเดิมจากเกมเล็กนัด pre-season ที่เปิดบ้านสอยทางวูฟแฮมตันวันเดอร์นะฮะไป 2-0 เมื่อสุดสัปดาห์ก่อนนั่นเอง ส่วนแดนกลางนี่ดูแล้วนะผมก็จะใช้บริชเจมส์ จอร์จินโย มาเตโอ โควาซิส และก็มาโกส อารอนโซ ถือเป็นข่าวดีสำหรับ chelsea ที่เอ็นโกโลกองเต้ฟิตกลับมาเรียบร้อย แต่ทางแลมพาร์ดอาจจะได้มองว่ากองเต้นั้นยังไม่พร้อมสำหรับการสตาร์ทเป็นตัวจริง ดังนั้นคู่ตรงกลางคงจะเป็นโควาซิสกับจอร์จินโย ส่วนเจมส์กับอารอนโซนั้นเล่นเป็นตัวริมเส้น ส่วนแนวรุกนะผมงานนี้จะใช้เมสันเมาส์ โอลิเวียชิลู และก็คริสเตียนพูลิซิช โดยชิรูถูกโฉลกกับการเล่นที่เวมบลีย์นะ แถมฟอร์มกำลังดีด้วยช่วงนี้ ดังนั้นจึงไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับการสตาร์ทเป็นตัวจริง ขณะที่ตัวรุกฝั่งซ้ายเป็นพูลิซิชที่ล่าสุดกลับมาฟิตสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อย ส่วนทางขวาน่าจะมีโอกาสเป็นของเมาส์ ถึงแม้ว่าวินเรียนนะผมจะหายเดี้ยงแล้วก็ตาม นี่นะผมก็เป็นการพูดถึง 11 ตัวจริงของทาง chelsea ที่จะลงฟัดกันในค่ำคืนนี้ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะ ถ่ายทอดสดจากช่อง Being Sport 1 ครับผม เวลา 23:30 น.เป็นต้นไปเราติดตามรับชมกันได้เลยนะฮะ นัดนี้สนุกอย่างแน่นอน เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แฟน chelsea เฮแน่นอนพูลิซิสยันพร้อมฟัดอาร์เซนอลค่ำคืนนี้ โดยกันนี้คริสเตียนพูลิซิสปีกจอมพิ้วของทาง chelsea คอนเฟิร์มชัดเลยว่าพร้อมช่วยทีมในเกมรอบชิงชนะเลิศศึก FA คัพที่พบกับอาร์เซนอลในวันเสาร์นี้ พร้อมเผยถึงความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับทางปีแอร์เอเมริก บอมิยองดาวยิงของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล โดยกันนี้คริสเตียนพูลิซิสปีกตัวเก่งของ chelsea ยืนยันมาว่าตนมีสภาพร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์แบบ และพร้อมลงสนามช่วยให้กับทีมในเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศนะฮะที่ทัพสิงห์บลูมีคิวดวลกับอาร์เซนอลสโมสรคู่ปรับร่วมกรุงลอนดอนที่สังเวียนแข้งเวมบลีย์สเตเดียมในวันเสาร์ที่ 1 สิงหาคมนี้ โดยกันนี้พูลิซิชไม่ได้ช่วยทีมในเกมรอบรองชนะเลิศที่ chelsea พิชิต Manchester United ไป 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยนะฮะก่อนที่จะได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดรองสุดท้ายของซีซั่นนี้ที่สิงห์บลูบุกพ่าย Liverpool ไป 3-5 ในอีกไม่กี่วันให้หลังนี้ อย่างไรก็ตามพูลิซิชถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดปิดซีซั่นที่ต้นสังกัดเปิดบ้านสอยทางวูฟแฮมตันวันเดอร์ไป 2-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนเป็นที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องความฟิตของเจ้าตัวก่อนเกมสำคัญในวันเสาร์นี้ทว่าล่าสุดดาวเตะชาวอเมริกันวัย 21 ปีคนนี้คอนเฟิร์มมาว่าตนพร้อมลงเล่นอย่างแน่นอน โดยจริงแล้วผมไม่ได้มีปัญหาเจ็บอะไรเลยนะผมฟิตสมบูรณ์ 100% สำหรับเกมวันเสาร์นี้พูลิซิชมีโอกาสได้ดวลกับอดีตแข้งเพื่อนร่วมทีมที่ดอร์ทมุนด์อย่างทางปีแอร์เอเมริกโอบามิยองซึ่งเจ้าตัวก็ต้องยอมรับมาว่าตนกับโอบามิยองนั้นซี้กันเป็นอย่างมากเลย โดยเขาได้บอกว่าผมรู้จักเขาค่อนข้างจะดีเลยนะเขาเป็นนักเตะที่อันตรายเป็นอย่างมากหาพื้นที่ก็เก่งดังนั้นเราต้องจับตาดูเขาให้ดีเราสองคนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอมา เพราะผมเคยเล่นด้วยกันกับเขาเป็นเวลานานแล้วที่ดอร์ทมุนด์แต่สำหรับเกมนี้เราต่างก็มีโฟกัสเป็นของตนเองและต่างต้องการชัยชนะเราจะสู้กันอย่างเต็มที่ในสนามแต่นอกสนามเราเป็นเพื่อนกันเสมอ นะผมเป็นว่างานนี้กัปตันอเมริกันของเรานะฮะคริสเตียนพูลิซิชก็พร้อมลุยเสมอในเกมนี้ค่ำคืนนี้เป็นนัดสุดท้ายของทางศึก FA คัพนะฮะยังไงก็ฝากติดตามรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเขากันได้นะครับงานนี้สนุกอย่างแน่นอนเวลา 23:30 น.นะฮะติดตามรับชมกันได้ทางช่อง Being Sport 1 นะครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2563 โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ